สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ KruMam Studio พอดแคสต์วันนี้เรามีสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วค่ะ หัวข้อวันนี้คือ 5 สมุนไพรใกล้ตัวช่วยรักษาโรคนะคะ ก่อนที่จะไปฟังหัวข้อสำคัญนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆ วันนี้ก็ขอเสนอ 5 สมุนไพรใกล้ตัวที่คนส่วนใหญ่มีติดบ้านและยังสามารถหาได้ง่ายใกล้บ้าน แต่ขอบอกว่าสมุนไพรสรรพคุณเหล่านั้นไม่ธรรมดา ไปดูกันเลยค่ะ รู้ไหมว่าตำลึงที่ขึ้นตามรั้วนั้น นอกจากจะเอามาทำอาหารอร่อยแล้ว ยังมีสรรพคุณรักษาโรคต่างๆอีกมากมาย เริ่มจากรากของตำลึงช่วยลดไข้และอาเจียน ลำต้นช่วยแก้อักเสบ ใบช่วยขับเสมหะ รวมถึงอาการปวดแสบปวดร้อน รวมถึงดอกของตำลึงสามารถแก้คันได้ อีกทั้งเมล็ดนะคะ ยังช่วยแก้หิดได้อีกด้วย นอกจากนี้ยังช่วยรักษาโรคผิวหนังจำพวกเริมและงูสวัด โดยนำใบสดประมาณ 2 กำมือ มาตำให้ละเอียด แล้วเติมดินสอพองลงไป 1/4 นะคะ นำมาทาบริเวณที่เป็นบ่อยๆนะคะ ยังไม่หมดเพียงแค่นี้นะคะ หากโดนแมลงสัตว์กัดต่อย ไม่รวมงูนะคะ ก็สามารถนำตำลึงมาใช้รักษาได้เช่นกัน โดยใช้ใบสด 2-10 ใบ ขยี้หรือตำให้แหลก แล้วนำมาทาหรือพอกได้เลยค่ะ 2. ตะไคร้ นอกจากตะไคร้จะอยู่ในต้มทำแกงต่างๆแล้วนะคะ ตะไคร้ก็ยังเป็นสมุนไพรที่มีประโยชน์เยอะมากอีกด้วย รากของตะไคร้ช่วยแก้ไข้ ปวดท้อง และท้องเสีย ลำต้นช่วยขับลมขับเหงื่อ แก้โรคทางเดินปัสสาวะและนิ่ว ส่วนของหัวตะไคร้แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ และแน่นจุกเสียด ใบช่วยลดความดันโลหิตและแก้ไข้ ใครที่ชอบมีอาการท้องอืดท้องเฟ้อและปวดท้อง หรืออาการคลื่นไส้อาเจียนที่เกิดจากธาตุไม่ปกติ สามารถใช้ตะไคร้ทุบพอแหลกประมาณ 1 กำมือนะคะ ราวๆ 40-60 กรัม แล้วนำมาต้มเพื่อเอาน้ำดื่มได้เลยค่ะ นอกจากนี้ตะไคร้ยังช่วยขับปัสสาวะได้อีกด้วย โดยใช้วันละ 1 กำมือ ราวๆ 40-60 กรัม หรือถ้าเป็นแบบแห้งนะคะ ก็ 20-30 กรัม มาต้มกับน้ำ แล้วดื่มประมาณวันละ 3 ครั้ง ครั้งละ 1 ถ้วยชา 1 ถ้วยชาก็ประมาณ 75 มิลลิลิตร ก่อนอาหารนะคะ 3. กระเทียม เรียกได้ว่ากระเทียมเป็นเหมือนของติดบ้านเลยก็ว่าได้ เพราะจะผัดทอดอะไรถ้าไม่มีกระเทียมก็เหมือนขาดรสชาติไป แต่กระเทียมที่เรารับประทานกันยังช่วยแก้ท้องอืดท้องเฟ้อและปวดท้องได้อีกด้วย โดยนำเอากลีบกระเทียมนะคะมาปอกเปลือกและรับประทานดิบๆครั้งละ 5 กลีบ ไม่เกิน 2 กรัมนะคะ อีกทั้งยังช่วยรักษาโรคผิวหนังชนิดเกลื้อนได้นะคะ เช่นนะคะ ฝานเอากลีบกระเทียมแล้วนำมาถูบ่อยๆบริเวณที่เป็นรอยโรค นอกจากนี้ยังมีผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่มีสารสกัดกระเทียมที่ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือดได้อีกด้วยค่ะ 4. โหระพา อีกหนึ่งพืชสมุนไพรกลิ่นหอมที่ต้องมีคู่กับเมนูเด็ดต่างๆที่เต็มเปี่ยมไปด้วยสรรพคุณ ช่วยขับลมและทำให้เจริญอาหาร อีกทั้งยังแก้ปวดหัว ลดอาการหวัด ลดอาการปวดกระเพาะอาหาร จุกเสียดแน่นท้อง รวมถึงฟกช้ำจากหกล้ม และผดผื่นคันมีน้ำเหลือง โดยสามารถนำทั้งต้นของโหระพาแบบแห้ง ราวๆ 6-10 กรัม มาต้มหรือคั้นสดนะคะ เพื่อเอาน้ำมาดื่ม หรือนำมาตำเพื่อเอามาพอกทาภายนอกได้เลยค่ะ 5. ขิง ขิงเป็นอีกหนึ่งสมุนไพรดีๆใกล้ตัวหาไม่ยาก แถมราคาไม่แพง เต็มเปี่ยมไปด้วยสรรพคุณ ขิงช่วยแก้อาการท้องอืดท้องเฟ้อ ปวดท้อง รวมถึงอาการแก้คลื่นไส้อาเจียน
โดยใช้เหง้าขิงสดนะคะ ประมาณขนาดเท่าหัวแม่มือ ทุบหรือตำให้แตกนะคะนำไปต้ม
แล้วเราก็นำน้ำมาดื่มนั่นเองค่ะ นอกจากนี้ขิงยังช่วยแก้ไอและขับเสมหะ โดยใช้เหง้าฝนกับน้ำมะนาว แล้วเติมเกลือเล็กน้อย นำมาดื่มเพื่อให้กวาดคอหรือจิบบ่อยๆ อีกทั้งขิงยังช่วยลดความดันได้อีกด้วยค่ะ โดยใช้ขิงสดเอามาฝานต้มกับน้ำรับประทานนั่นเอง ข้อมูลอ้างอิงนะคะ จากศูนย์ข้อมูลสมุนไพรสถาบันวิจัยสมุนไพรค่ะ หากข้อมูลนี้ดีและเป็นประโยชน์นะคะ อย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนๆของเราได้นำข้อมูลนี้ไปใช้กันนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ KruMam Studio พอดแคสต์ สวัสดีค่ะ